ไม่กลัวเป็นฝ้า ก็เพราะมีกันแดดของ KA กันแดดในตำนาน SPF 50 PA บวกบวกบวก
ครีมกันแดด KA ตัวดีตัวดังในตำนานยอดขายอันดับหนึ่ง สูตร whitening เพื่อผิวกระจ่างใสไร้ฝ้ากระ ด้วยส่วนผสมจากนานาชาติ เขามีสองสีคือ สีขาวให้ผิวออร่าเปล่งปลั่ง กระจ่างใสใช้ต่อเนื่องจุดด่างดำ หมองคล้ำจะลดลง ครีมสีพาสเทลช่วยปรับผิวให้เนียนผ่องสดใสในทันที ผิวเนียนขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ เหมาะสำหรับผิวหมองคล้ำ ผิวสีไม่สม่ำเสมอ สามารถใช้แทนรองพื้นได้เลย ส่วนตัวแล้วชอบใช้สีขาวเนื้อครีม oil free ปราศจากความมันซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะ ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้ หลังทาผิวกระจ่างใสขึ้นด้วยวิตามิน B จากสวิตเซอร์แลนด์ทำให้ผิวกระจ่างใส ไม่กัดผิว และช่วยให้ผิวนุ่มสุดด้วยวิตามิน E จากเยอรมนีบำรุงและเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว เรียบเนียนด้วย Polysilk จากญี่ปุ่น สะท้อนกระจายแสงให้ผิวเรียบเนียนเล่นแสง ไม่เหนียวเหนอะหนะ เครื่องสำอางติดทน อยู่ได้ทั้งวัน เมื่อใช้กันแดดต่อเนื่อง ผิวกระจ่างใสขึ้นภายใน 7 วัน สวยฉ่ำ หน้าไม่หมองคล้ำ พร้อมสู้แดดจ้า กันแดดลดฝ้า หน้าใสด้วย KA UV Protection Whitening Cream